จะกรีดทำไม
ก็อยากมีรถอะแต่ไปร้านไหนเขาบอกว่าออกไม่ได้ ก็หนูอะอายุก็น้อยอายุงานก็น้อย เครดิตก็ไม่มี แถมมีแท็กซิ่งไหนต้องหาคนค้ำอีก ดูรถก็ไม่เป็น กลัวรถสวมรถซ่า
หยุดจะไปเครียดทำไมก็ที่เฉลิมชัยรถบ้านจะเงื่อนไขไหนก็ออกรถได้ ไม่ว่าจะเป็นอายุงานน้อย อายุก็น้อย ไม่มีเครดิต ไม่มีคนค้ำติดแท็กซิ่งก็ออกรถได้ง่าย ๆ ที่สำคัญถ้าดูรถไม่เป็นก็หลับตาซื้อได้ เพราะเรามีการตรวจเช็คสภาพรถจาก Good Inspection มาตรฐานประเทศญี่ปุ่น กว่า 300 จุดที่รับรองโดยธนาคาร TTB และสำหรับใครนะคะที่คิดจะออกรถยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ เพราะที่นี่แถมฟรีภาษีพรบค่าจัดค่าโอนและติดฟิล์มให้รอบคัน ยังไม่หมดเขามีโปรขับฟรี 90 วัน แถมดอกเบี้ยถูกมากค่ะ เริ่มต้นที่ 2.79 และสำหรับใครนะคะที่คิดจะออกรถยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ จะได้ลุ้นรับที่พักสุดชิลและผลิตภัณฑ์ดูแลรถ ถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ 30,000 บาท รับเฉพาะ 5 ท่านแรกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย